สวัสดีครับ พบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีงานสัมมนาดีๆมาฝากครับ ชื่องานสัมมนาสร้างสระว่ายน้ำแบบมืออาชีพครับ งานนี้เริ่มวันที่เท่าไหร่ วันที่ สิบแปด มีนาคม งานนี้จัดขึ้นที่ไหนที่ออฟฟิศสำนักงาน WinwinPool นะครับ ชั้นสาม สำนักงานออฟฟิศ WinwinPool นะครับ ใครบ้างที่เหมาะกับงานนี้นะครับ ทุกท่านเลยนะครับที่ต้องการสร้างสระว่ายน้ำนะครับ สวยๆไว้ในบ้าน นะครับ แบบสระที่เป็นสระมาตรฐานนะครับ แล้วก็ก่อสร้างสระว่ายน้ำให้ได้อย่างมืออาชีพครับ เราจะจ้างผู้รับเหมา ก็ได้ผู้รับเหมาที่มืออาชีพครับ เพราะว่าเรามีความรู้นะครับ สำหรับท่านที่เป็นผู้รับเหมาอยู่แล้วครับ สร้างสระว่ายน้ำ สร้าง บ้านอยู่แล้ว อยากมีอาชีพเพิ่มเติมครับ ไม่ต้องไปจ้างผู้รับเหมาย่อยที่เป็นผู้รับเหมาสระว่ายน้ำ นะครับ สร้างสระว่ายน้ำแบบมืออาชีพได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับ มีความรู้เพิ่มเติมอัดแน่นทั้งวันเลยนะครับ มีความรู้นะครับ มีใบ certificate คุยกับเจ้าของบ้านเจ้าของงานได้เลยว่า ผ่านการฝึกอบรมมาแล้วเรียบร้อยครับ โดยทีมงาน WinwinPool และอาจารย์ปรีชา สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาหาความรู้ครับ เพื่อที่จะไป เป็นผู้ประกอบการสระว่ายน้ำในอนาคตนะครับ หลังจากสัมมนาเสร็จเรียบร้อย ท่านเอาความรู้นี้ไปใช้ประกอบอาชีพได้เลย สำหรับเด็กรุ่นใหม่ครับที่ เรียนจบมาครับยังไม่มีอาชีพครับ ยังไม่มีประสบการณ์ หากต้องการประสบการณ์จากการสร้างสระว่ายน้ำครับ ถือใบ certificate ที่ผ่านการฝึกอบรมนี้ไปสมัครงานในงานสาขา ช่างสระว่ายน้ำที่ไหนก็ได้ครับ ถ้าผ่านการอบรมจาก อาจารย์ปรีชา WinwinPool แล้วสามารถนำไปใช้ได้เลย นี่คือความสุดยอดครับสำหรับผู้เข้าร่วมสัมมนาจะได้ความรู้อัดแน่นไปเลย พร้อมทั้งใบ certificate เอาไปใช้งานได้เลย งานนี้ถ้ามางานนี้จะได้อะไรกลับไป ข้อที่หนึ่งครับ ท่านจะได้ความรู้ที่อัดแน่นนะครับ ตลอดทั้งหนึ่งวันเลย การสร้างสระว่ายน้ำตั้งแต่ขั้นตอนแรกครับ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายทั้งงานโครงสร้างนะครับ งานก่อสร้างงานปูนต่างๆนะครับ รวมไปถึงงานระบบสระว่ายน้ำระบบการฆ่าเชื้อต่างๆ เรามีการเปรียบเทียบ compare ให้ดูว่าระบบไหนดี ระบบไหนเสียยังไงนะครับ ท่านจะได้รู้โดยละเอียด โดยผมอาจารย์ปรีชาและทีมงานวิศวกร WinwinPool กว่า แปด ชีวิตนะครับ ที่จะให้ความรู้ท่านอย่างอัดแน่นอัดเต็มเลย ตลอดทั้งวัน นะครับ ข้อที่สองครับ เราจะได้อะไรอีก นอกจากความรู้ที่อัดแน่นแล้วนะครับ ค่าคอร์สสัมมนาเนี่ย ซึ่งถูกอยู่แล้วครับ ในการที่ท่าน ค่าสัมมนาหลักหมื่นเนี่ย ที่ท่านจะเอาไปประกอบวิชาชีพได้เป็นหลักล้านนะครับ ท่านยังสามารถเอาถูกอยู่แล้วเนี่ย สำหรับท่านที่ ซื้อสินค้านะครับ อุปกรณ์สระว่ายน้ำต่างๆไม่ว่าจะเป็นชุด complete set ในห้องเครื่องเนี่ยไปสร้างเองเนี่ยท่านก็สามารถนำมาเป็นส่วนลดได้เลยนะครับรวมไปถึงการก่อสร้างสระว่ายน้ำนะครับโดยให้ทีมงานวินบูวินพูเราสร้างให้เนี่ย ก็สามารถนำเอาค่าคอร์สสัมมนานี้มาเป็นส่วนลดได้เต็มจำนวนเลยนะครับนะนี่คือความสุดยอดนะครับที่ท่านจะได้ในงานนี้ถ้านำเอามาเป็นส่วนลดได้ทั้งหมดก็หมายความว่าท่านจะได้ คอร์สสัมมนาดีๆแบบอย่างนี้ฟรีๆไปเลยไหนๆจะสร้างสระว่ายน้ำอยู่แล้วครับต้องมางานนี้ได้ความรู้ดีๆนะครับเท่ากับได้ความรู้ฟรีๆไปทำงานไปทำประกอบอาชีพต่อก็ได้นะครับแล้วได้สระว่ายน้ำที่สวยโดนใจ แบบนะครับมาตรฐานนะครับ นอกจากนั้นครับ เรามาดูนะครับท่านจะได้เห็นสินค้าตัวจริงๆเลยนะครับปั๊มหน้าตาเป็นยังไงกองหน้าตาเป็นยังไงนะครับไม่ใช่อยู่ในจินตนาการบางทีไปจ้างผู้รับเหมาทั่วไป นะครับ เสนอราคาให้บางทีสินค้าบางตัวยังไม่เคยเห็นเลยท่านจะได้เห็นสินค้าจริงๆพร้อมทั้งอธิบายข้อเสียข้อดีข้อเสียคอมแพร์ให้ดูนะครับนี่คือความสุดยอดที่จะได้ในงานนี้ ค่าคอร์สสัมมนาครับราคาหลักหมื่นครับสิ่งที่ท่านจะได้ครับ ไล่มูลค่าต่างๆ เป็นหลักล้านนะครับแน่นอนสำหรับคนที่ต้องการเป็นผู้รับเหมา เห็นเงินล้านได้อย่างรวดเร็วแน่นอนเมื่อก่อนที่ผมเริ่มแรกที่จะทำ ธุรกิจสระว่ายน้ำเนี่ยผมยังไม่ได้มีความรู้มากครับเป็นวิศวกรมาก่อนแต่เราก็เรียนรู้ด้วยการ ลงมือทำจริงนะครับแต่ท่านไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกเหมือนผมครับลองถูกอย่างเดียวผมจะให้สิ่งที่ถูกต้องกับท่านไปครับนะนี่คือความสุดยอดครับลงทุนหลักหมื่นท่านจะได้เงินหลักล้านนะครับข้อถัดมาครับค่าคอร์สสัมมนาที่ทุกท่าน อยากรู้ครับคือเท่าไหร่ ค่าคอร์สสัมมนานี้ครับ สุดคุ้มครับถูกพิเศษเลยนะครับในการสัมมนาที่อัดแน่นแบบอย่างนี้ความรู้ดีๆแบบอย่างนี้ไม่เคยขายที่ไหนนะครับ ในงานนี้ครับราคาเพียง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับถูกมากครับสำหรับความรู้ที่จะต้องมอบให้ครับ ไปประกอบวิชาชีพได้หลักล้านเลยค่าคอร์สเพียง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีข่าวดีมากกว่านั้นอีกครับสำหรับ ยี่สิบ ท่านแรกครับ ปกตินะครับผมให้ ยี่สิบ ท่านแรกบัตรพิเศษครับ Early Bird คนที่ต้องการสำเร็จก่อนให้ก่อนครับ Early Bird ใน ยี่สิบ ท่านแรกนั้น นะครับให้ราคาพิเศษนะครับ หนึ่งหมื่นสี่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้ราคาพิเศษเลยนะครับให้พิเศษเลยสำหรับ ยี่สิบ ท่านแรกของเดิมนั้น สำหรับระยะเวลาการสมัคร Early Bird ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ครับวันนี้ครับขยายเวลาไปจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกหก นะครับสำหรับ Early Bird ยี่สิบ ท่านแรก แต่ถ้าเต็ม ยี่สิบ ท่านแรกแล้วก็นะครับก็ถือเอาตัวเลข ยี่สิบ ท่านนะครับเป็นสำคัญนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นราคาปกติครับ ถึงว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้านำมาเป็นส่วนลดได้เต็มก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับ ส่วนลดนี้เราจะใช้ได้ยาวขนาดไหนครับ ถ้าท่านจะต้องซื้อสินค้าตั้งแต่ หกหมื่น บาทเป็นต้นไปนะครับ ท่านสามารถใช้นะครับราคาบัตรร่วมสัมมนาเนี่ยไปเป็นส่วนลดได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก็ยืดระยะเวลาให้ยาวๆกันไปนะครับ ข้อที่ หก ครับ จำนวนที่นั่งสัมมนาในครั้งนี้มีเท่าไหร่นะครับ เราจำกัดเพียง ห้าสิบ ท่านเท่านั้นนะครับ ผู้โชคดีนะครับที่จะได้ความรู้ดีๆแบบอย่างนี้มี ห้าสิบ ท่านเท่านั้นนะครับ ในรอบนี้ถ้าพลาดโอกาสในครั้งนี้ก็ต้องรอโอกาสถัดไปครับ ติดต่อนะครับสมัคร ร่วมสัมมนาได้ที่ไหนนะครับ ที่ออฟฟิศสำนักงาน WinwinPool ครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า หนึ่ง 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 ครับ หรือ ไลน์เข้ามาคุยกันครับ เป็น ไลน์ Office Account นะครับ แอท WinwinPool สำหรับผมพิชาวันนี้จากลาไปก่อน แล้วเจอกันในงานสัมมนาแบบ นะครับ พิเศษนะครับ ให้ความรู้แบบอัดแน่นสัมมนาสร้างสระว่ายน้ำมาตรฐานแบบมืออาชีพครับ ไม่ถูกโกงไม่ถูกหลอกนะครับ ใช้ความรู้นี้ไปประกอบวิชาชีพได้นะครับ พบกันในงานครับ สวัสดีครับ